ทำเนียบแชมป์ยูโร เอาละครับท่านผู้ชมครับทีมฟุตบอลนะครับที่คว้าแชมป์ยูโรนะฮะหรือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับจากปี 1960 ถึง 2016 ครับท่านผู้ชมครับและนี่นะครับก็คือเจ้าสังเวียนนะครับแชมป์ยุโรปนะครับที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับถ้าอยากรู้ว่ามีใครกันบ้างไปดูกันสิครับรออะไรเล่า ฟุตบอลยูโรครับ 1960 ครับสหภาพโซเวียตครับได้แชมป์ไปนะครับ ฟุตบอลยูโรปี 1964 เป็นของสเปนครับ ฟุตบอลยูโร 1968 เป็นของอิตาลีครับ ฟุตบอลยูโรครับ 1972 ก็เป็นของเยอรมนีตะวันตก ฟุตบอลยูโร 1976 นะครับเป็นของเช็กโกสโลวาเกียนั่นเองครับท่านผู้ชม ฟุตบอลยูโร 1980 ครับเยอรมนีตะวันตกครับ ฟุตบอลยูโร 1984 ครับฝรั่งเศสครับ ฟุตบอลยูโร 1988 ครับเนเธอร์แลนด์ได้ไปครองครับ ฟุตบอลยูโร 1992 ครับเดนมาร์กครับ ฟุตบอลยูโร 1996 ครับเยอรมนีได้ไปครองครับ ฟุตบอลยูโรปี 2000 ครับฝรั่งเศสนั่นเอง ฟุตบอลยูโร 2004 ครับกรีก ฟุตบอลยูโร 2008 ครับสเปน ฟุตบอลยูโร 2012 ครับสเปน ฟุตบอลยูโร 2016 ครับโปรตุเกสนั่นเอง เอาละครับท่านผู้ชมครับสุดท้ายนี้นะครับเราก็มาติดตามชมกันนะครับว่าปีนี้นะครับว่าทีมไหนจะได้แชมป์ยูโร 2020 นั่นเองครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับจอร์จโอเวอร์เฮดและทีมงานตีลังกายิงจะไปดูบอลแล้วนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ